ทำบุญครบร้อยวันพ่อทั้งทีเนี่ยก็ต้องจัดเต็มหน่อยสิ พี่เนี่ยซื้อทั้งของคาวของหวานทั้งผลไม้มาครบเลยนะ
ก็แปลกดีนะคะ ตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่อ่ะ พวกพี่สองคนไม่เห็นจะเลี้ยงพ่อดีขนาดนี้เลยอ่ะ
แนน แนนเสร็จหรือยัง
มาแล้ว
ทำอะไรอยู่เนี่ยช้าจังเลยทำบุญร้อยวันพ่อเนี่ยเดี๋ยวไปไม่ทันเพลที่วัดนะ
ฉันไปเตรียมดอกไม้มาน่ะ โอ้โห ทำไมพวกพี่ซื้อของกันมาเยอะจังอะ
อ้าวแนนทำบุญครบร้อยวันพ่อทั้งทีเนี่ยก็ต้องจัดเต็มหน่อยสิพี่เนี่ยซื้อทั้งของคาวของหวานทั้งผลไม้มาครบเลยนะนี่ในถุงเนี้ยมีแกงขี้เหล็กที่พ่อชอบด้วยและที่สำคัญแตงโมเนี้ยพี่สั่งให้เขาเอามาจากสวนเลยนะและนี่เด็ดสุดในถุงเนี้ยมีไก่ย่างที่พ่อเคยอยากกินมากๆด้วยนะพี่จัดให้ครบเลย
<laughs> ส่วนของพี่ดิวนะ ก็มีผลไม้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะ อันเนี้ยของพี่โอเขาเอามา แล้วก็จะเป็นขนุน และนี่ก็เป็นแอปเปิ้ลนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย เอามาให้พ่อกินนะเนาะแล้วนี่ยังไม่หมดนะจ๊ะ พี่เนี่ยให้คนขับรถอะชวินน่ะไปซื้อขนมมาเพิ่มอีกสามอย่าง
ได้แล้วครับคุณดิว
พี่สั่งไปครบไหม
ครบครับ อันนี้เป็นเปาะเปี๊ยะจากเยาวราชนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับผัดกะเพรา อันเนี้ยจากร้านดอกแดง ร้านดังย่านรามอินทราเลยนะครับ
โอ้โห
เยอะจังเลยนะคะ
อ้าวแนนพ่อไม่อยู่กับเราตั้งร้อยวันแล้วนะป่านนี้คงหิวแย่แหละพี่ก็ยังจัดเต็มให้พ่อได้กินอิ่มๆไง
ก็แปลกดีนะคะ ตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่อ่ะ พวกพี่สองคนไม่เห็นจะเลี้ยงพ่อดีขนาดนี้เลยอ่ะ
กลับมาแล้วครับพ่อสวัสดีครับ
เออกลับมาแล้วเหรอลูก เออทำไมวันนี้กลับเย็นจังเลยอะลูกฮะ
ทำอะไรวะเนี่ย วันนี้ผมพาลูกค้าจากสิงคโปร์ไปเลี้ยงนิดหน่อยครับพ่อนี่พ่อรู้ไหมครับผมพาลูกค้าเขาไปกินที่ร้านไก่ย่างชื่อดังเลยนะครับร้านเนี้ยลูกค้าเขาบอกว่าไก่ย่างอร่อยมากเขาชิมไปนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจะต้องกลับมากินอีกให้ได้แน่นอนเขาบอกว่าน่องไก่เนี่ยโอ้โหหอมมากเนื้อนี่ละลายในปากหนังกรอบมากๆเลยครับพ่อนี่ถ้าลูกค้ากลับมาพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะพาไปพรุ่งนี้เลยนะครับ
โอ้นี่พูดซะเห็นภาพเลย พ่อเลยนึกอยากกินขึ้นมาแล้วสิ ยังไม่เคยกินไก่ย่างแบบนี้เลยอ่ะ ยังไงพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมพาพ่อไปกินด้วยกันแล้วกันนะ
โอ้พ่อพ่อจะกินอะไรพรุ่งนี้ล่ะครับผมเพิ่งกินมาวันนี้เองถ้าพ่ออยากกินน่ะเดี๋ยวไว้รอผมว่างแล้วผมพาไปนะครับพ่อนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะเหนื่อยมากเลยอ่ะ
แตงโมน่าอร่อยนะลูก
พ่อพ่ออยากกินเหรอ
อืม
อืม แต่หนูอ่ะซื้อมาชิ้นเดียวอ่ะไม่ได้ซื้อมาเผื่อพ่อนะ
อ๋อเหรอ
อืม พ่องอ มองอยู่ได้หนูซื้อมาชิ้นเดียวเนี่ย เอ้า มองแบบนี้หนูกินไม่อร่อยละกินที่อื่นดีกว่า
อืมกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วจ้ะพ่อ
เป็นไงทำงานวันแรกเนี่ยเหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยดีนะจ๊ะ
อืม
เออพ่อ วันเนี้ยหนูแวะตลาดมาด้วยนะ นี่หนูซื้อซาลาเปามาฝากพ่อจ้ะ
โอ้ กำลังนึกอยากกินอยู่พอดีเลย อ่ะอย่างนี้ดีกว่าแบ่งกันคนละลูก นะ อืม แนน หนูนี่เป็นลูกที่ดีจริงๆเลยนะ นี่เพิ่งทำงานวันแรก ยังมีเงินไม่มากเหมือนพี่ๆเขานะยังอุตส่าห์ซื้อซาลาเปามาฝากพ่อ ทำไมหนูจึงดูแลพ่อดีจริงๆเลยลูกฮะ
พ่อจ๊ะ ก็หนูมีพ่ออยู่คนเดียวนี่นา ถ้าหนูไม่ดูแลพ่อ แล้วพ่อจะให้หนูดูแลใครล่ะ กินเยอะเลยจ้ะ
อืมไส้หมูซะด้วยเนี่ย
<laughs>
เออแล้วเขาไม่ให้ซอสมาด้วยเหรอลูก
สงสัยเขาลืมหยิบมาให้มั้งจ๊ะ
ว้า เดี๋ยวละพอกินได้เดี๋ยวพ่อชิมนะ อืม ขนาดไม่ใส่ซอสยังอร่อยเลย
เห็นไหมล่ะ งั้นพ่อต้องกินให้หมดนะจ๊ะ
จริงด้วย ตอนนั้นน่ะพ่ออยากกินแตงโมมาก แต่พี่อ่ะไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดของพ่อเลย กินแตงโมคนเดียวหมดเลยอ่ะ
พี่เองก็เหมือนกัน สัญญากับพ่อไว้หลายทีแล้วว่าจะพาพ่อไปกิน ไก่ย่างร้านดังร้านเนี้ย แต่ก็ไม่เคยได้พาไปสักครั้งเลย จนกระทั่ง พ่อไม่อยู่แล้ว
พวกพี่สองคนรู้สึกผิดใช่ไหม เนี่ยนะคนเรา เพิ่งจะเริ่มเห็นความสำคัญในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว
นี่ถ้าย้อนอดีตกลับไปได้นะ พี่ก็อยากจะกลับไปแก้ไขเหมือนกันแหละ
แล้วพี่จะแก้ไขยังไง
พี่ก็จะ
ทั้งนั้นเลยอ่ะ
พ่อครับไก่ย่างที่พ่ออยากกินมาแล้วครับนี่กินเลยครับพ่อ
โอ้ น่าอร่อยจริง
พ่อ
อร่อย
อืมอร่อยจริงนะลูกอย่างที่คุยเลยเนี่ย
กินแต่ไก่ของพี่โอไม่เห็นกินแตงโมของหนูเลย
โอ้เอาแตงโมด้วยเหรอเอาอืมอะไรไหม
พ่อ
อืมหวานหวาน
กินแต่ไข่กับแตงโมของพี่ดิวแล้วพี่โออะซาลาเปาหนูล่ะซาลาเปาหนูด้วย
โอ้ยซาลาเปาเหรอลูกโอ้ยไส้อะไรเนี่ย
ไส้หมูสับของโปรดพ่อเลยจ้ะ
โอ้หืมอร่อย
โอ้ยพ่อครับอย่ามัวแต่กินแตงโมกับซาลาเปาดิครับกินไก่ผมก่อนกินไก่ผมด้วยไก่ด้วยไก่เอออือเป็นไง
นี่ อันนี้ไก่ด้วยเหรออันนี้
กิน
อืม
อร่อย
ซาลาเปาหนูก่อนพ่อ
พ่อ ขนุนด้วยพ่อ
โอ้โหขนุนด้วยเหรอลูกเอา
ใช่พ่อเอาเลยไปเลยกินเลย
แตงโมยังไม่หมดเลยลูกเฮ้ยื
อ ม
แข่งกันเลี้ยงดูพ่อดีขนาดเนี้ย นี่พ่อมีความสุขมากเลยนะแล้วนี่พ่อจะกินหมดได้ยังไงล่ะลูกของเยอะแยะขนาดเนี้ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
กินหมดสิครับ เออกินเข้าไปเลยพ่อไม่พอเอาอีกไหมครับเอาไก่อีกไหม
นี่ เออนี่ดีกว่าเนี่ยนี่เอา
ขนุนค่ะ
ขนุน เออ
อืมโอ้ยมากเลย
พ่อกินตลอดหมดแล้ว อื
อื
เป็นไงอร่อยไหม
ม
มอะไรไหมร้านนี้เฮ้ยเดี๋ยวแตงโมตรงนี้ยังไม่ได้กัดเลยลูก
กัดแตงโมเลย
อืมเป็นไงเห็นไหมหวานไหม
หวานมากเจี๊ยบเลย
เออ
อื
อืมรักพ่อที่สุดเลยนะ
รักทุกคนนะลูกรักทุกคนเลย
ม แค่นึกภาพว่าได้ดูแลพ่ออย่างที่คิดเนี่ย ก็มีความสุขมากแล้วนะ แปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมตอนนั้นที่พ่อยังอยู่เนี่ย ถึงไม่ดูแลพ่อให้ดีแบบนี้
นั่นน่ะสิการที่เราซื้อข้าวซื้อของซื้อผลไม้มาเยอะแยะแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการถมความรู้สึกของเราอะในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป ดิวเชื่อว่าถ้าพ่อยังอยู่อ่ะเราไม่ต้องซื้อผลไม้มาเยอะแยะเต็มถาดขนาดนี้หรอก แค่แตงโมชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวให้พ่อได้กินน่ะ พ่อก็คงมีความสุข อิ่มเต็มหัวใจแล้ว
ฉันดีใจนะ ที่พวกพี่สองคนน่ะคิดกันได้แบบนี้ ฉันเชื่อนะว่าพ่ออ่ะกำลังฟังพวกเราสามคนอ่ะอยู่บนสวรรค์ ป่านนี้ท่านคงยิ้มแก้มปริแล้วแหละ พวกพี่สองคนน่ะเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะก็ให้มันแล้วไปนะ ฉันว่าพ่ออ่ะคงอยากจะเห็นพวกเราสามคนอ่ะมีความสุขนะ แต่ตอนเนี้ยฉันว่าเราสามคนไปวัดกันดีกว่าพ่อคงรอพวกเราสามคนแล้วแหละ ไป
ชวินออกรถ
ครับ